โอ้ย เห็นแอปเปิลปะครับ อือหือ แต่หญ้าคันทั้งนั้น เข้าไปเอาเยี่ยงไร อือหือ ดูนี่ อือหือ ดูลูกนั้น โอ้โห เข้าเก็บ เข้าเก็บ อ้าว ถึงบ้านละ ดูผลงานแอปเปิลเราวันนี้ อือหือ ดูลูกนี้ ใหญ่ไหม คนน่ะ คนน่ะ อือหือ ดูนี่อย่างสวย เปรี้ยวมาก ได้ดองแน่ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ อื้อหือ ดูลูกนี้ เต็มมือ หมดยัง ยังไม่หมด มีอีก มา อื้อหือ ดูลูกนี้สักก่อน ใจ เอากิ้งกิ้ง นั่น โอ้โห